เดี๋ยวสิไปสะออกเอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม <laughs> มันนี่ตามโปรมา พามายาม เขาเอิ้นหยังแหลม
ปลาน้ำไหล
อีหลอติ
โอ้จ้ะ
ยามลอบยามไซครับของเจ้าของน้ำบ่ไหลกะ มาเมืองของเขาเอา ก็ว่าเขาได้หลายว่าซั่น ลงบ่
โอ้ย
เฮ็ดตรงไว้ติคือหยัง
แต่ไปเขียนหน่อย
อย่าไปเอาไปเขียงหน่อย
ประกอบ
เฮ้ยลงหลายตัวนี้ ลงหลายเลีย นี่
นี่อย่างนี้คือหลายแท้
บักหอย
บักควายมันขึ้นลงหลายแท้โอ้ย ขาด
ปลาเต้นออกแหลม
ออกกระเตียออกมองใด
จากแดดเต้นออกตัวหนึ่งว่าหัน
เอาว่า มัดไว้ดีปานนี้
เต้นออกว่าหันเฮ้ยปลาคอตัวงามอยู่ตัวนี้ เอา เฮ้ยตัวใหญ่อยู่ขอหน่อยเด้อ
แล้วไปอย่างคนสิ
ตกปลาประมาณกับมาหา เอานี่ติ
เต็มถัง มือนั่นมันลงอ่ะลงหลายดิปลาคอใหญ่เกือบช้ำแขนน่ะดิดปวบปวบ
เล็กตัว
เดี๋ยวปลาคอนี่ นี่ที่เด็ด
เซล ใส่เบ็ดไปพร้อม
เบ็ดผู้ใดมาใส่ไว้บ่กู อุ้ยคือขัวงางงสิ
มันไปเข่งไปแล้วเอาไปใส่เบ็ดแค่ไหน
โอ้ยปลาคอสามตัว
งามอยู่ ปลาเข็งตัวงามอยู่
เอาไปเคลียร์ทางเทิงเลยมันสิกระโดดออก
โอ้ขอท่าเยอะจัง บักหอยมา ปลาปีนี้มาเอ็ดมาอยากแท้ พอได้อยู่ครับ ปลาเข็งตัวงามอยู่แหลม
ปิ้งได้หลายแล้วไปเสียงลงหลาย
ปลาคอหาหกตัวปลาเค็งหลายอยู่ ไปเมื่ออีกอันหนึ่ง อันนั้นรอบดิ
รอบตัว
เข่าจะเขี่ยบรอบ
เขางูสองเทียเหรอ งูด่างแหไง
แต่เก้าได้ปลาไหลใหญ่อยู่อันนี้ว่าแม่นติ
แม่นปีนี้บ่ได้โอ้ตายหมด อุ้ยเป็นคือว่า
โอ้ตัวงามเถอะวะ ปลาดุกตัวงามเถอะวะแหลม ปลาดุกปีนี้เด้เนาะ ปลาดุกไหม้เด้นี่
บ่รู้แหล้ว ลงมาคืนนี่
คนลงอีกจักน้อยมันมีน้ำได้ไหม
เจ้ มันตายเด้ บ่ได้เอาบักจกมา แต่สั่นสิบ่ทันใส่ บ่บักจกมาก่อน
โอ้ขอทาอยู่ ครับหาอยู่หากิน อีสานบ้านเฮาบ่อึด ให้กินดอก เฮ็ดแหน่แต่ยามไปตกปลาล่ะเพราะว่าบ่ได้ <laughs> ปลาดุกตัวงามเถอะวะ สวย
เบิ่งอันนั้นบ่
แจ๋วบ่มาเบิ่งหรอกพอ ตอนนี้พอกินแล้ว ทา หอยก็เอาไปปล่อย แล้วไปต้ม ไปครับผมขอบคุณหลายๆครับ
เสียงน้ำมันแตก แตกแตก
มัดไว้ไปละแหลม
มันแล้ว
นี่นะครับ ให้กูตีนี่ <laughs> นะครับผม
กูใส่ไว้ก่อนซั่นเด้
ขอบคุณหลายๆครับ
มันลงยามเว้นเด้
เจอกันไหมคลิปหน้า นี่พามายำ ตรงยามลอบ ของโปไม่ของผมนะของผม บ่ทันเห็ด น้ำมันบ่ไหลเลยบ่ได้เห็ดปีนี้ เบิ่งของเขาก่อน